สวัสดีครับวันนี้เป็นการประชุมคณะรัฐมนตรีนะครับซึ่ง ผมในนามของโฆษกรัฐบาลนะครับก็จะมา แถลงถึงประเด็นสำคัญสำคัญนะครับมีสองเรื่องนะครับที่วันนี้คณะรัฐมนตรีได้อนุมัติจริงๆมีมากกว่านั้นนะครับแต่ว่าที่สำคัญที่จะแถลงแล้วก็เดี๋ยวคงจะมีเป็น press release ให้เพิ่มเติมด้วยนะครับเรื่องแรกก็เป็นเรื่องของการที่วันนี้คณะรัฐมนตรีได้เห็นชอบในเรื่องของร่างเอกสารที่จะมีการรับรองในการประชุมสุดยอดผู้นำอาเซียนนะครับครั้งที่ สี่สิบสอง ซึ่งก็จะเป็นการประชุม ในส่วนของผู้นำอาเซียนที่ ประเทศสิงคโปร์ที่ประเทศอินโดนีเซียนะครับที่เมืองลาบวนบาโจในช่วงระหว่างวันที่ สิบถึงสิบเอ็ด พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก นี้ซึ่งวันนี้ก็ได้เห็นชอบนะครับทั้งสิ้น แปด ฉบับในส่วนของเอกสารซึ่งเอกสารก็จะเป็นในส่วนของที่เป็นกระทรวงการต่างประเทศ สี่ ฉบับเป็นในส่วนที่เกี่ยวกับกระทรวงมหาดไทย หนึ่ง ฉบับเป็นในส่วนที่เกี่ยวกับกระทรวงแรงงาน สอง ฉบับแล้วก็เป็น เป็นส่วนที่เกี่ยวกับกระทรวงสาธารณสุขอีกหนึ่งฉบับนะครับสี่ฉบับของกระทรวงการต่างประเทศก็จะเป็นร่างแถลงการผู้นำอาเซียนต่อวิสัยทัศน์ประชาคมอาเซียนภายหลังปีคริสตศักราช สองพันยี่สิบห้า ฉบับที่สองเป็นร่างแถลงการผู้นำอาเซียนว่าด้วยการเสริมสร้างขีดความสามารถและก็ประสิทธิภาพเชิงสถาบันของอาเซียน ฉบับที่สามเป็นร่างปฏิญญาผู้นำอาเซียนว่าด้วยการค้ามนุษย์อันเกิดจากการใช้เทคโนโลยีในทางที่ผิด และฉบับที่สี่เป็นร่างแผนการดำเนินงานสำหรับการเข้าเป็นสมาชิกอาเซียนของติมอร์เลสเต ในส่วนของกระทรวงมหาดไทยมีหนึ่งฉบับนะครับเป็นร่างแถลงการร่วมผู้นำอาเซียนว่าด้วยการจัดตั้งเครือข่ายหมู่บ้านอาเซียน ในส่วนของกระทรวงแรงงานมีสองฉบับก็คือร่างปฏิญญาอาเซียนว่าด้วยการคุ้มครองแรงงานข้ามชาติและก็ครอบครัวในสถานการณ์ฉุกเฉินฉบับที่ สองเป็นเรื่องของร่างปฏิญญาอาเซียนว่าด้วยการบรรจุงานและการคุ้มครองแรงงานข้ามชาติในภาคประมง ฉบับสุดท้ายนะครับเป็นส่วนที่เกี่ยวข้องกับทางด้านกระทรวงสาธารณสุขกระทรวงสาธารณสุขซึ่งเป็นร่างปฏิญญาผู้นำอาเซียนว่าด้วยข้อริเริ่มสุขภาพหนึ่งเดียวทั้งหมดนี้ก็จะ เป็นการรับรองร่างเอกสารนะครับในการประชุมสุดยอดผู้นำอาเซียนครั้งที่ สี่สิบสอง โดย ไม่ก่อให้เกิดพันธกรณีทางกฎหมายเพิ่มเติมต่อประเทศไทยแต่อย่างใดนะครับ ต่อมาครับเป็นเรื่องของการที่คณะรัฐมนตรีได้เห็นชอบแนวทางการ วิธีการทางอิเล็กทรอนิกส์ตามพรบการปฏิบัติราชการทางอิเล็กทรอนิกส์ซึ่งในเรื่องนี้นะครับก็จะมีสองส่วนสำคัญนะครับส่วนแรกก็จะเป็นกรอบการดำเนินการด้วยวิธีการทางอิเล็กทรอนิกส์ของหน่วยงานซึ่งเรื่องนี้ก็จะทำให้หน่วยงานมีความรู้ความเข้าใจต่อการนำวิธีการทางอิเล็กทรอนิกส์ไปใช้โดยง่ายและก็เหมาะสมไม่ว่าจะเป็นในส่วนของขั้นตอนและเครื่องมือที่ใช้สำหรับวิธีการอิเล็กทรอนิกส์ โดย รายละเอียดนะครับก็จะเป็นข้อมูลเกี่ยวกับการใช้เครื่องมือต่างๆตั้งแต่การเตรียมความพร้อมการจัดหาทั้งด้านเทคโนโลยีและก็บริหารจัดการความสอดคล้องกับกฎหมายกำหนดข้อแนะนำข้อพึงระวัง เช่นหน่วยงานอาจใช้บริการของอีเมลของสพรในการพัฒนาแอปพลิเคชัน ต้องคำนึงถึงความปลอดภัยทางไซเบอร์แล้วก็ได้มาตรฐานสากลด้วย ในส่วนที่สองก็จะเป็นเรื่องของวิธีการอิเล็กทรอนิกส์ที่จะเป็นการกำหนดแนวทางและก็มาตรฐานการใช้วิธีการทางอิเล็กทรอนิกส์ในการให้บริการประชาชน ซึ่งก็แบ่งเป็น ส่วนต่างๆอย่างเช่นเรื่องของการสร้างช่องทางอิเล็กทรอนิกส์เพื่อรับเรื่องจากประชาชนและหน่วยงานอื่น การรับเรื่องจากประชาชนแล้วก็เป็นการดำเนินการภายในหน่วยงานหลังจากได้การ หลังจากได้รับเรื่องทางอิเล็กทรอนิกส์แล้วจะเป็นเรื่องของการออกใบอนุญาตการแจ้งผลการพิจารณาหรือการออกหลักฐานอื่นใดให้กับประชาชนที่ยื่นคำขอหรือติดต่อมาด้วยวิธีการทางอิเล็กทรอนิกส์ แล้วก็จะเป็นการจัดทำฐานข้อมูลใบอนุญาตที่กฎหมายกำหนด ให้ผู้รับใบอนุญาตต้องแสดงใบอนุญาตไว้ในที่เปิดเผยด้วยแล้วก็เรื่องอื่นๆอีกนะครับอีกส่วนหนึ่งก็จะเป็นการกำหนดให้หน่วยงานของรัฐเนี่ยนำงานบริการมาให้บริการบนแพลตฟอร์มดิจิทัลกลางที่เรียกว่าเป็น Biz Portal และก็เป็น Citizen Portal เพื่อบูรณาการการให้บริการของหน่วยงานต่างๆบนแพลตฟอร์มดิจิทัลกลางที่ตอบโจทย์ ประชาชนในมิติต่างๆระบบ Biz Portal ก็จะเป็นการตอบโจทย์การประกอบอาชีพหรือธุรกิจของประชาชนและก็ผู้ประกอบการผ่านเว็บไซต์ ดับเบิลยู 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 ดอท บิสพอร์ทัล ดอท จี โอ ดอท ที เอช ในส่วนของระบบ Citizen Portal ก็จะเป็นการตอบโจทย์การใช้ชีวิตของประชาชนโดยพัฒนางานบริการต่างๆผ่านแอปพลิเคชันทางรัฐนะครับซึ่งทั้งสองส่วนนี้ก็ได้มีการดำเนินการไปแล้วบางส่วนนะครับ ซึ่งใน แนวทางในการ ดำเนินการทางอิเล็กทรอนิกส์ต่างๆเหล่านี้เนี่ยก็จะช่วยส่งเสริมให้การทำงานแล้วก็การให้บริการภาครัฐเช่นการอนุญาตการให้บริการหรือการให้สวัสดิการแก่ประชาชนสามารถที่จะใช้วิธีการอิเล็กทรอนิกส์เป็นหลักได้อันจะเป็นการลดภาระและก็ต้นทุนของประชาชนในการติดต่อกับภาครัฐแล้วก็จะเป็นการเสริมสร้างความสามารถในการแข่งขันของประเทศด้วยซึ่งก็จะสอดคล้องกับเทคโนโลยีที่พัฒนาไปอย่างรวดเร็วทั้งหมดนั้นก็จะเป็นในส่วนของที่มีเห็นชอบนะครับในเรื่องของแนวทางวิธีการทางอิเล็กทรอนิกส์ตามพรบการปฏิบัติราชการทางอิเล็กทรอนิกส์พศสองพันห้าร้อยหกสิบห้า ส่วนอื่นๆเดี๋ยวจะส่งเป็นข่าวเพิ่มเติมเข้าไปนะครับที่เกี่ยวข้องกับทางด้านสกุลเงินที่จะใช้ใน สมาชิกอาเซียนด้วยนะครับยกตัวอย่างของที่วันนี้กระทรวงการคลังมีการนำเสนอเข้ามาซึ่งเดี๋ยวจะมีรายละเอียดเพิ่มเติมตรงนั้นให้อีกนะครับ ต่อไปเป็นเรื่องของข้อสั่งการนะครับของท่านนายกรัฐมนตรีในวันนี้ ในเรื่องแรกนะครับเรื่องของสถานการณ์ฝุ่น พี เอ็ม สองจุดห้า ท่านนายกรัฐมนตรีก็ได้แจ้งในที่ประชุมว่าในปัจจุบันนี้สถานการณ์ก็ได้มีการรายงานว่ามีการปรับตัวดีขึ้น จากความร่วมมือของทุกภาคส่วนทั้งในส่วนของทางด้านราชการเองทั้งในส่วนของ พี่น้องประชาชนด้วยซึ่งก่อนหน้านี้ทางรัฐบาลได้ขอความร่วมมือไปในหลายๆส่วนในหลายๆจุดในหลายๆจังหวัดแล้วก็ได้มีการประสานงานกันเป็นอย่างดีซึ่งก็ ในช่วงนี้นะครับก็อยู่ในช่วงที่จะเปลี่ยนฤดูกาลด้วยซึ่งก็อาจจะทำให้มีอากาศแปรปรวนแล้วก็ท่านนายกรัฐมนตรีก็ขอให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องได้ติดตามแล้วก็ให้ความช่วยเหลือประชาชนด้วยโดยเฉพาะอย่างยิ่งในเรื่องของสุขภาพแล้วก็เรื่องของความเดือดร้อนต่างๆนะครับถือว่าเป็นสิ่งสำคัญที่ทุกหน่วยงานจะต้องเข้าไปดูแลอย่างใกล้ชิดในทุกๆจังหวัดในทุกๆพื้นที่ด้วยแล้วก็ต้องขอขอบคุณนะครับพี่น้องประชาชนที่ให้ความร่วมมือเป็นอย่างดีในช่วงที่ผ่านมาทำให้สถานการณ์ในปัจจุบันไปในทางทิศทางที่ดีขึ้นสำหรับสถานการณ์ฝุ่น พี เอ็ม สองจุดห้า เรื่องต่อมาเป็นเรื่องของภาพรวมเศรษฐกิจนะครับที่ท่านนายกรัฐมนตรีก็ได้รับทราบในส่วนของจำนวนนักท่องเที่ยวนะครับโดยเฉพาะอย่างยิ่งนักท่องเที่ยวต่างชาติที่เข้ามาในประเทศไทยตอนนี้ตั้งแต่ต้นปีเป็นต้นมาตอนนี้ก็ได้รับรายงานว่ามีเดินทางกันเข้ามาเฉลี่ยแล้วเนี่ยประมาณเดือนละกว่าสองล้านคนเลยทีเดียวซึ่งก็มีผลทำให้เศรษฐกิจนะครับทั้งในส่วนของระดับมหภาคหรือว่าภาพรวมแล้วก็ในส่วนของพื้นที่ต่างๆเนี่ยก็ได้รับ เรื่องของการที่มีการกระตุ้นเศรษฐกิจในส่วนต่างๆโดยเฉพาะอย่างยิ่งสาขาที่ได้รับความนิยมเพิ่มเติมหลังจากที่มีสถานการณ์โควิด สิบเก้า และมีการปรับเปลี่ยนเรื่องของแนวความคิดในเรื่องของการท่องเที่ยวก็คือการท่องเที่ยวเชิงสุขภาพนะครับตรงนี้ก็ปรากฏว่าได้รับ ความนิยมมากนะครับในส่วนของด้านการบริการต่างๆไม่ว่าจะเป็นเรื่องของ health tourism นะครับก็คือเรื่องของสุขภาพแล้วก็ในเรื่องของ medical tourism ก็คือในเรื่องของทางด้านการแพทย์ด้วยนะครับนอกเหนือจากนั้นเรื่องของสปาเรื่องของสิ่งต่างๆที่จะเป็น ที่เกี่ยวข้องกับทางด้าน สภาพแวดล้อมนะครับการไปดูในเรื่องของเชิงนิเวศต่างๆก็มีความสำคัญที่นักท่องเที่ยวต่างชาติให้ความสนใจมากขึ้นในช่วงนี้หลังจากสถานการณ์โควิดเพราะฉะนั้นท่านนายกรัฐมนตรีก็ขอให้หน่วยงานทุกหน่วยงานได้เร่งประชาสัมพันธ์นะครับแหล่งท่องเที่ยวใหม่ๆแล้วก็การบริการที่ได้มีการปรับเปลี่ยนรูปแบบไปเพื่อที่จะให้ประเทศไทยซึ่งก็เป็นที่นิยมของนักท่องเที่ยวอยู่แล้วเนี่ยได้ทราบถึงการปรับเปลี่ยนในเรื่องของภาพลักษณ์ของประเทศไทยในการที่จะนำเสนอทั้ง health tourism แล้วก็ medical tourism มากขึ้นด้วยแล้วก็ที่สำคัญนะครับท่านนายกรัฐมนตรีเน้นในเรื่องของความปลอดภัยที่ต้องดูแลพี่น้องประชาชนคนไทยเองที่เดินทางรวมถึงให้ความสำคัญกับทางด้าน นักท่องเที่ยวต่างชาติที่เข้ามาเยือนประเทศไทยด้วย สุดท้ายครับเป็นเรื่องที่ท่านนายกรัฐมนตรีได้มีการ กล่าวถึงเรื่องของการ ที่ตอนนี้มีการแข่งขันกีฬาซีเกมอยู่ที่กรุงพนมเปญนะครับที่ราชอาณาจักรกัมพูชาซึ่ง ทางด้านประเทศไทยเองก็ได้ส่งนะครับนักกีฬาเข้าร่วมการแข่งขันในครั้งนี้กว่า แปดร้อยสี่สิบหก คนในจำนวน สามสิบหก ชนิดกีฬาซึ่งในขณะนี้นะครับได้มีการเปิดการแข่งขันเป็นที่เรียบร้อยแล้วแล้วก็อยู่ระหว่างการทำการแข่งขันกันเพราะฉะนั้นในช่วงนี้นะครับท่านนายกรัฐมนตรีก็ขอเชิญชวนนะครับให้ทางด้านคณะรัฐมนตรีแล้วก็พี่น้องประชาชนชาวไทยได้ร่วมกันส่งกำลังใจแล้วก็ร่วมกันเชียร์นักกีฬาทีมชาติไทยในการแข่งขันกีฬาซีเกมในครั้งนี้แล้วก็เชื่อมั่นนะครับว่านักกีฬาไทยก็จะมีความทุ่มเททั้งพลังกายแล้วก็จิตใจในการแข่งขันอย่างเต็มกำลังความสามารถเพื่อนำชัยและก็สร้างชื่อเสียงมาให้กับทางด้านประเทศชาตินอกเหนือจากนั้นท่านได้แสดงความกังวลนะครับเรื่องของการที่อาจจะมีการกระทบกระทั่งในเรื่องของที่เกี่ยวกับการเมืองบ้างนะครับตอนนี้ท่านก็ขอให้ ระมัดระวังในการที่จะแสดงความคิดเห็นต่างๆนะครับที่เกี่ยวข้องกับทางด้านการเมืองระหว่างประเทศด้วย นอกจากนั้นในเรื่องของการที่จะติดตามการรับชมการถ่ายทอดสดการแข่งขันนะครับก็จะมีหลายช่องทางไม่ว่าจะเป็นทางดิจิทัลทีวีเองก็ดีหรือว่าในส่วนที่เป็นแอปพลิเคชันของการกีฬาแห่งประเทศไทยตรงนี้ก็ขอให้พี่น้องประชาชนได้ร่วมกันเป็นกำลังใจให้กับทัพนักกีฬาของไทยในการที่จะกวาดเหรียญทองกลับมาสู่พี่น้องประชาชน คนไทยด้วยนะครับทั้งหมดเป็นการประชุมคณะรัฐมนตรีแล้วก็ข้อสั่งการของนายกรัฐมนตรีในวันนี้ครับขอบพระคุณที่ติดตามครับสวัสดีครับ